โหพี่ไก่ ไอ้เหี้ยพี่ไก่ พี่ไก่ช่วยด้วย ไงพี่ไก่เห็นปะ
Fuck you!
บ้านฝั่งนู้นด้วยบ้านฝั่งนู้นด้วย
Watch out!
รวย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  หมดไหม
ดาวอยู่แต่มันมอบ
เฮ้ย
อย่าง
โอ้ถ้าเป็นคนนะตาย ชิบหาย เฮ้ย ไอ้พยศอีกแล้ว
กี่ตัว
ขับรถมารับหน่อยจะเข้าไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไปไปไปเฟอร์โดเฮ้อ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 
มันอยู่ไหนอ่ะ
ลุยมันเลยนั่นไงตรงที่ mark เลี้ยวซ้ายไป
Watch out!
ทิมบ้านมัน เลย
Watch out!
ทิมด้านซ้ายหน่อยนะ ทิมด้านซ้ายหน่อย สวยมากโอเคจอดตรงนี้ มีระเบิดไหม
ยิงกันยังกับหนูติดจัน ว้า
มันตายหมดแล้ว <laughs> ผมมากับเฟอร์โต้อะผมยิงสองคนน่ะหมดตี้เลย
นิสัยไม่ดีว่ะไอ้เวร
<laughs> พี่ไก่ ผมหัวเราะให้พี่เลยเนี่ย เวลาพี่หัวเราะมันเป็นแบบเนี้ยความรู้สึกอะ ผมหัวเราะเต็มใจให้พี่ที่สุดแล้วพี่ไก่เฮ้ยมีรถมาจริง เร็ว เอาหัว โอ้โหแม่งไม่น็อกไอ้เหี้ย โอ้โหผมยิงไม่คมหรืออะไรทำไมไม่โดนไม่น็อกไม่ร่วงเลยอะ กำจุง เขาอยู่นอกวงเขา ออกยังไงเขา
Watch out!
อยู่นอกวงแล้วเขาออกยังไง
Watch out! Watch out!
รับมัน ยิงมันอย่าให้รถมันไปได้ต่อ มันจอดอยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไง
Marked a location. Marked a location.
ไปอีกตรงนี้
เฮ้ยเพื่อน โอ้โห วัดได้ยิงข้างๆ ไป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 ขึ้นรถกันเถอะ
เล่นไม่ได้แล้ววงมาแล้วป่ะ
เฮ้อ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 ขึ้นรถกันได้แล้วครับ กูต้องไปรับไก่กากอีก
เอา
Watch out!
พี่ว่าหลังแกมีป่ะ แต่ตรงเขามันต้องวิ่งมา มันคงไม่มีรถมาแน่
Watch out!
ดูด้านบนให้ด้วยนะ พี่ไก่ระเบิด วงมาแล้วพี่ไก่ขึ้นรถเร็ว
เอาไม่ยิงอ่ะเพื่อน
ยิงไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
มันล้อมเราอยู่เนี่ย
วงมาแล้ว วงมาแล้ว ไปเลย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  พี่ไก่
ได้นะพี่พอโดพี่ลัง
โอ้ ไม่ได้แล้ว
เอ้าหายแล้วกู
โดนลุมแล้ว
มันต้องออกอะดิ
Awesome.
เหลือ3พอดีเลย
วง เอ็มเอ็มเอ็ม
อะไรพี่
เอาวง
ไปดิพี่ไปเอารถออกมาให้ผมหน่อยดิ เอารถออกมาข้างเนี้ยเดี๋ยวผมรออยู่ข้างเนี้ย เฮ้ย ไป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 พี่ไก่ไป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  โอ้ แม่งเอ้ย มันนอนรอเลยอ่ะมันนอนยิงเลยอ่ะพี่ไก่
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเตะพี่ออกมาพร้อมกันนี่คือได้ไปพร้อมกันเลยนะ
อื้อหือ ผมคิดแล้วแหละว่ามันจะต้องยิงมา แต่ก็ ไม่คิดว่ามันจะยิงมาสักขนาดนี้
2,000 years later.